ย้อนไปสักประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ เราทำโครงการชื่อว่าวิทยาลัยทุ่งโพเรียนรู้ร่วมกันร่วมสร้างสรรค์ชุมชนน่าอยู่ มีกิจกรรมหนึ่งที่สำคัญในการค้นหาทุนชุมชน เราค้นทุนชุมชนของเราเราพบว่าส้มจุกเป็นพืชเอกลักษณ์ ประวัติศาสตร์บอกว่าต้นแรกของส้มจุกอยู่ที่บ้านแคเหนือแห่งนี้ เพราะฉะนั้นมันเกิดการตั้งคำถามว่าแล้วตอนนี้ส้มจุกอยู่ไหน ส้มจุกมันหายไปไหน ก็เลยเป็นที่มาว่าเอ๊ะเราลองลองฟื้นฟูกันดีกว่า ก็ชวนกันมารวมกลุ่มกันเป็นวิสาหกิจชุมชนส้มจุกจะนะนะครับ จดทะเบียนไปสักประมาณสองปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็พยายามที่จะสร้างองค์กรให้มันเข้มแข็ง จนล่าสุดก็คือเขียนโครงการไปเสนองบขอรับงบประมาณจากกสศเพื่อที่จะมาทำโครงการนี้ ในเชิงเศรษฐกิจเนี่ยถ้าคิดว่าคุ้มค่าไหมก็มองว่าคุ้มค่านะครับ แต่ผมมองว่าผลกระทบในเชิงสังคมมันมีเยอะกว่านะครับ การที่เราขยับในเชิงวิสาหกิจชุมชนการรวมกลุ่มของเกษตรกรมาทำเรื่องใดเรื่องหนึ่งร่วมกันเนี่ยมันทำให้ชุมชนของเราเข้มแข็งขึ้น มันเกิดการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้มันเกิดการจัดการความรู้ แล้วมันเกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิตแบบลักษณะของเครือข่ายช่วยเหลือซึ่งกันและกัน